ครับ เราจะให้ชมแม่บล็อกตัวแรกของเราที่นำเข้ามาสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อายุแค่ ยี่สิบ เดือนนะครับ น้องยาย่าลูกพ่อใหญ่กาฬสินธุ์กับแม่ทองดำเพิ่งเอาเข้าฟาร์มมาได้ประมาณสักสองอาทิตย์เองครับ และอีกส่วนหนึ่งเรายังมีลูกคอกที่มีสายพันธุ์ดีนะครับ น้องมีฝัน ลูกพ่อเพชรอีสานจากวลัยฟาร์มสารคาม กับแม่น้ำฝน ปีกว่านิดๆนะครับ หนังหนาเชื่อง หัวโต ก็น่าจะเป็นแม่บล็อกที่ให้ลูกอย่างดีนะครับ ดูท่าทางจะเก่งไม่เบาครับ แล้วก็ส่วนพ่อพันธุ์ เรามีหลานของปานสุรินทร์ตัวนี้เขาชื่อภูอุดม อายุแค่สองปีครึ่ง สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ มาอุดมมา โอ้ คนเก่งมา มา ยาว สูงใช้ได้ หน้าตาสวย เขาสวยครับ อัตลักษณ์เด่นชัด พ่อพันธุ์ควายไทย นี่คือพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มตัวแรกครับ เจ้าภูอุดม โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ยังไงก็ขอฝากฟาร์มภูหวายควายงามที่ชัยภูมินะครับ ครับ สวัสดีครับ